สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมช่องของคุณชายกระจายข่าวครับ บอกข่าวร้ายกระจายข่าวดีกับทางช่องของเรานะครับ วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งพี่น้องอสมนะครับ หรือว่าพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขทุกๆท่านเลยนะครับ เพราะว่ามีการผลักดันให้พี่น้องอสมเนี่ยได้รับเงินเยียวยา สอง เท่า ซึ่งก็เท่ากับบุคลากรทางการแพทย์นะครับ เท่ากับหมอเท่ากับพยาบาลกันเลยทีเดียว หากเกิดความเสียหายจากผลกระทบโควิดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วครับ ที่จะมอบให้กับพี่น้องอสมเรานะครับ เพราะว่าพี่น้องอสมเรานี่ก็ถือว่าเป็นด่านหน้านะครับ เป็นการช่วยเหลือทางกระทรวงสาธารณสุขอย่างยิ่งเลยนะครับ จนทางอนามัยโลกเนี่ยก็ได้ชื่นชมนะครับ ชื่นชมพี่น้องอสมเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี้นะครับ ท่านนายแพทย์ศักดิ์ชัยกาญจนวัฒนาเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าสปสช.นะครับ ได้กล่าวว่าบุคลากรทางการแพทย์เป็นด่านหน้าสำคัญนะครับในการรับมือในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ทั้งการตรวจคัดกรอง การวินิจฉัยโรค การรักษาพยาบาล การควบคุมการแพร่กระจายของโรค รวมทั้งการฟื้นฟูสุขภาพของประชาชนเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสียสละอย่างยิ่งครับ เนื่องจากมีความเสี่ยงต่อการรับเชื้อในการปฏิบัติงานที่ผ่านมาครับในการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีที่เป็นประธานนะครับ ก็ได้เห็นชอบมาตรการการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่กระทรวงสาธารณสุขนำเสนอขึ้นไปนะครับ ซึ่งรวมถึงการเพิ่มจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นแก่ผู้ให้บริการรวมทั้งอาสาสมัครสาธารณสุข หรือว่าอสมนะครับ ที่ได้รับความเสียหายกรณีโควิด สิบเก้า เป็น สอง เท่าจากเดิมครับ โดยคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ ซึ่งมีนายอนุทินชาญวิรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานบอร์ด ได้เห็นชอบตามอัตราการจ่ายดังกล่าวด้วยนะครับ โดยให้ใช้เงินจากงบกลางที่ได้รับเพิ่มเติมจากรัฐบาล กรณีโควิด สิบเก้า นะครับ ในการจ่ายช่วยเหลือ ใน สาม กรณีครับ มีการจ่ายช่วยเหลือใน สาม กรณีดังนี้นะครับ หนึ่ง กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพอย่างถาวร หรือเจ็บป่วยเรื้อรังที่ต้องได้รับการรักษาตลอดชีวิต และมีผลกระทบอย่างรุนแรงต่อการดำรงชีวิต จ่ายช่วยเหลือได้ตั้งแต่ สี่แส แปดหมื่น บาทถึง แปดแสน บาทนะครับ กรณีสูญเสียอวัยวะหรือพิการที่มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิต จ่ายช่วยเหลือตั้งแต่ สองแสน บาทถึง สี่แสนแปดหมื่น บาท และ สาม กรณีบาดเจ็บหรือเจ็บป่วยต่อเนื่อง จ่ายช่วยเหลือไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ ทั้งนี้นะครับ ท่านที่ได้รับผลกระทบครับ สามารถยื่นคำร้องขอรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นที่สปสช.สาขาเขตพื้นที่ภายใน หนึ่ง ปี นับตั้งแต่วันที่ได้รับความเสียหายนะครับ โดยจะมีคณะกรรมการพิจารณาให้การช่วยเหลือต่อไป ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขวัญและกำลังใจที่มอบให้กับพี่น้องอสม.ของเรานะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องของเราคุณชายกระจายข่าว จากลาคุณผู้ชมตรงนี้ไปนะครับ มีความสุขทุกๆท่านปลอดภัยห่างไกลโควิดครับ สวัสดีครับ